1 นาทีกับกปถ.
หม้อน้ำของรถนั้นทำหน้าที่ควบคุมการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ซึ่งผู้ขับขี่ควรดูแลรักษาหม้อน้ำรถยนต์ให้พร้อมใช้งาน เพราะหากหม้อน้ำเกิดปัญหาจะส่งผลให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายตามไปด้วย โดยหมั่นตรวจระดับน้ำในหม้อน้ำอย่างน้อยทุกๆ 2-3 วัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ใช้น้ำสะอาดเติมในหม้อน้ำ เปลี่ยนถ่ายน้ำในหม้อน้ำทิ้งทุกๆ 4-6 เดือน หรือเมื่อเห็นว่าน้ำในหม้อน้ำนั้นสกปรก รวมทั้งหมั่นสำรวจรอยรั่วบริเวณท่อยางหม้อน้ำ ครีบรังผึ้ง หรือปั๊มน้ำด้วย นอกจากนี้ควรตรวจดูสายพานหน้าเครื่องด้วย ซึ่งจะต้องไม่ตึงหรือว่าหย่อนเกินไป โดยปกติหากใช้มือกดสายพานหน้าเครื่อง ควรยุบตัวลงได้ไม่เกิน 1 นิ้ว และควรตรวจดูครีบรังผึ้งของหม้อน้ำ อย่าให้พับงอปิดช่องทางผ่านของลม และไม่ควรมีดินโคลนหรือคราบน้ำมันปะปน เพราะจะส่งผลต่อการระบายความร้อนด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม